<laughs> ก็คือจริงๆค่ะก็จริงๆมันสำคัญว่าเขาต้องมีส่วนในการเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วย
อ่ะตัวเองยังไงกับตัวเองดีคะ
ค่ะ
คือพี่แนนจะบอกน้องเสมอว่าพี่ไม่ใช่เทวดาจะมาเสกใครได้
อืม
ค่ะ
จริงๆการที่จะเรียนรู้อย่างยั่งยืนได้เนี่ยน้องต้องรู้จักขนขวาย
ค่ะ
แล้วก็ยืนบนขาตัวเองได้
อ่า
ดังนั้นเราต้องฝึกให้เด็กเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
พี่แนนเรียกว่า mastery learning คือวิธีการเรียนจนกว่าจะเป็น
อ่า
master
ค่ะ
เอาอย่างสมมติว่าครูหนึ่งคนต่อให้เด็กเนี่ยเป็น สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ คนหรือพันคน
ค่ะ
นะคะจริงๆ pace หรือย่างก้าวแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
อ่าบางคนรับได้มากรับได้น้อยต่างกันไป
ทำยังไง ใช่ ใช่ค่ะทำยังไงเราก็คือคิดว่าจะทำยังไงให้เด็กเข้าถึง
อืม
เป็นงานส่วนตัวได้
อืม
ถ้าเกิดน้องๆเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่ามีคอมพิวเตอร์หนึ่งตัวแล้วก็มีเด็กๆใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
คะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย จะเชื่อไหมว่าการเรียนแบบนี้เด็กเลือกเลือกเรียนมากกว่า
อืม
ที่เป็นห้องสดอีกนะคือเมื่อก่อนนี้จะ
อืม
อ๋อ
ต้องแย่งเรียนห้องสด
ใช่ใช่ใช่ต้องรีบไปจ่ายตังค์เดี๋ยวหมดเดี๋ยวที่หมดพ่อกับแม่ต้องไปรอตั้งแต่ตีห้า
เออเออ ต้องไปจองข้างหน้า
แต่เดี๋ยวนี้ถ้าถ้าไปดูสถานที่เนี่ยของเอ็นคอนเซ็ปต์ว่าจะเป็นแบบว่าคอมพิวเตอร์แล้วก็เด็กเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย
ก่อนแบงก์เปิด ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันอะไรคือเด็กเนี่ยไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยสามารถกรอกลับไปได้
ค่ะ
อ๋อย้อน
เหมือนพอส
คือ
ได้ไง
ได้อ่ะหยุด
repeat pause ได้
เออ
เออ
สมมติเราเรียน content เนื้อหาตรงนี้เสร็จแล้วเราอยากจะหยุดไปทำโจทย์
ค่ะ
อยากไปทบทวนทำโจทย์เรื่องนี้ให้เข้าใจก่อนก็ได้
ค่ะเออเออ
หรือช่วงนี้ใกล้สอบละเราอยากจะไปเร็วๆ
เออเออ
อยากจะแบบว่าให้กระชับเพราะเวลาน้อยเงี้ยซ้ำก็คือไปข้างหน้า
ค่ะ เออ อืมอืม
ค่ะ
เอออย่างเงี้ยค่ะกรอไปข้างหน้าได้
อืม เพราะถ้าเกิดทำตามระเบียบแบบแผนเดินเหมือนกับว่าอ่ะมันก็ยืดต้องคือต้องตามไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็
มันจะไม่ยืดหยุ่น
สมมติถ้าเกิดไม่เข้าใจมันย้อนกลับไปไม่ได้อืม
ถูกต้องแล้วเด็กไทยกล้าถามนะคนเยอะน้อยมาก
ไม่กล้า
จริงจริง
แต่อย่างนี้เนี่ยคือเขาเขามีทางเลือกเขาก็จะเลือกถามมาในช่องทางอื่น
อืม
คือเราจะ
อืม
ถามเนี่ยก็ผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส ก็ได้
อ๋อ
โอ้
นะคะแล้วก็ตอบเลยเป็นไลฟ์
ทันสมัยมาก
ค่ะ
ค่ะแบบแบบรายการ
<laughs> โอ้
<laughs> อย่างนั้นนะคะแล้วก็มีเป็นแบบผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เราก็พยายามตอบไม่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 ช้านะก็ค่อนข้างเร็วนะคะสมัยนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างมากกับ
ค่ะ ค่ะ
self
อืม
นะจริงๆมันไม่ได้มีแค่เป็นวิดีโอ
ค่ะ
ในการเรียนเท่านั้นนะคะอันนี้ที่พี่แนนพูดถึงเป็นเป็นฟังก์ชันวิดีโอ
ค่ะ
มันจะมี programming อย่างอื่นยกตัวอย่างนะคะอย่างสมมติว่าคำศัพท์เนี่ย สมมติจะไปเรียน TOEFL
ค่ะ
อืม
คอร์ส TOEFL คำศัพท์ที่ต้องรู้ทั้งหมด เจ็ดพัน คำ
ค่ะ
ถ้าต้องไปท่องเองเนี่ยมันจะแบบ
ค่ะ โอ้ตายพอดีเลยนะ
เออ
เบื่อด้วย
มึนเลย
เออ
อะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ
ทำยังไงดี
อืม
อาจจะใช้วิธีว่าทำเป็น Smart Flash Card
อืม
คือเป็นเกมคล้ายๆ
ค่ะ
Flash Card ปุ๊บขึ้นมา
อ๋อเป็นเล่นเกมมันก็จะจำโดยอัตโนมัติเองนะคะอืม
ใช่แต่ว่า ถูกต้องค่ะแล้วมันจะเป็นเลเวล
อืม
คือถ้า
ค่ะ
สองร้อย คำแรกไม่ผ่านจะไม่ผ่านเป็น step ถัดไป
อืม
อืม
แล้วก็ สองร้อย คำต่อไปไม่ผ่านก็จะไม่ผ่าน step ถัดไปแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
มันก็เหมือนกับเล่นเกมไปเรื่อยๆถ้าเกิดไม่ผ่านเราก็ต้องย้อนกลับมาใหม่
ก็จะมี ถูกค่ะ แล้วมีคำใบ้
อ๋อ
มีแบบ synonyms บอกไปครูหรือว่ามี
ค่ะ
เออ
antonyms บอกหรือว่ามีแบบ ช่วยคำช่วยภาษาไทยอะไรเงี้ยคือทำให้น้องๆเขารู้สึกสนุก
ค่ะ
ค่ะ
กับการเรียนนะคะแต่ว่ามันเป็นวิธีการเรียนแบบใหม่
อืม ค่ะ อืม
อืม
ที่ที่เราพยายามทำลงไปใน self
อืม
ค่ะเนี่ยจริงๆแล้ว self เนี่ยมันเป็นการ drill
ค่ะ
การฝึกฝนด้วยตัวเองซ้ำๆหรือการเรียนชดเชยและทบทวน
ค่ะ
อืม
ด้วยตัวเองก็คือจริงๆแล้วคือเหมือนกับบังคับให้น้องทำโจทย์อะ
ค่ะ
อ๋อ
แต่มันเกิดอยู่ในทางเลือกแบบไหนรูปแบบไหนที่จะทำให้ทำแล้ว
ให้น้องทำซ้ำ
คือเป็นเอ่อ
ไม่เบื่อ
ถูกต้อง
ทำได้เรื่อย
ทำกระตุ้นความน่าสนใจขึ้นมาอืม
ค่ะ ใช่ค่ะนี่ก็เป็นภาพรวม
ค่ะ อืม
จากที่ได้คุยกันไปจะเห็นได้ว่านอกจากผู้หญิงคนนี้จะเก่งแล้ว
ค่ะ
อืม
เนี่ยนะคะยังมีมุมมองและแนวคิดดีๆอีกมากมายเลยทีเดียวซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาพูดคุยกันต่อ
ใช่นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่กันก่อนแล้วก็ช่วงหน้าหลายๆคนสงสัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการบริหารทางด้านการเงินว่า
ค่ะ
เอ๊ะเรียนมาอย่างนี้แล้วก็ทำธุรกิจกันได้ขนาดนี้เนี่ยมีวิธีการบริหารการเงินยังไงเดี๋ยวพักสักครู่ ค่ะ
It must have been a hundred miles or any of a hundred styles. It's not about the smile you wear, but the way we make out. When I was an all alone, I'm nothing but a two beach coma. Anybody seen the sky? I'm, I'm wide awake now. Working the beat as we speak. Working.
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะของรายการ Lady First นะคะแล้วเราก็ยังพูดคุยกันต่อค่ะกับครูพี่แนนนั่นเองนะคะเบรกที่แล้วคุยกันไป
ค่ะช่วงที่แล้ว แหมมันมากเลยหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าโอ้โหแล้วอย่างนี้วิธีการบริหารการเงินเนี่ยทำยังไงมีวิธีการยังไงบ้างคะคือ
โอ้ ใช่ ค่ะ
ทราบมาว่าเออเราก็จบอักษรนะคือในเรื่องการบริหารการเงินจริงๆพูดจริงๆไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ โอ้ เรื่องตัวเลขกับการคำนวณหรือว่าอะไรเงินเงินทองทองเนี่ยไม่รู้เรื่องจริงๆค่ะก็เลยเป็นสาเหตุที่ต้องพยายามเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยตัวเองแล้วก็เรื่อง
เออ คืออ่านไม่รู้เรื่องอะอะไร ค่ะ
เอ็ม บี เอ นะคะ
อืม
คือแล้วก็อย่างหนึ่งคือค่อนข้างเชื่อในพระพุทธเจ้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คืออย่างพระพุทธเจ้าในสมัยที่ท่านเป็นพระเวสสันดรเนี่ย
อืม
ค่ะ
ท่านบอกไว้ดีมากบอกว่าเราควรจะแบ่งทรัพย์ออกเป็นสี่ส่วนนะ
ค่ะ
อืม
ท่านบอกว่าใช้หนี้เก่าใช้หนี้
อ๋อ ค่ะ
อืม
เก่าเนี่ยหมายถึงว่าทดแทนบุญคุณผู้ที่มีพระคุณกับเรามากที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
อืมค่ะ
นะคะเลี้ยงดูท่านให้แบบ สบายกายสบายใจนะคะใช้หนี้ใหม่อัน
ค่ะ ค่ะ
นี่ไง
นี้คือ คือคือ
ตัวเราเอง หรืออะไร
สิ่ง
ลูก
ดีคะ
ที่เราสิ่งที่เราอ๋อ
ลูกเราค่ะ
อ๋อลูกไม่ใช่อ๋อ
ลูกเราอ๋อ
โชคดีที่ยังไม่มีค่ะค่ะแล้วก็มีแบบฝังค่ะฝังไว้ฝังไว้อันนี้
ยังไม่มีค่ะก็เลยไม่รู้ค่ะ ฝัง ฝังใครคะ ฝังฝังอะไร
ฝังฝังฝังหมายถึงเก็บ
อ๋อ
อ๋
ออมแล้วก็
อ๋อ
อ
ลงทุน
นึกว่าไปฝังในดินป่านี้ลอยน้ำไปแล้ว
แล้วก็
นั่นน่ะสิ
เป็นคำอุปมาเปรียบเปรียบเปรย
อ๋อ ค่ะ
อืม
ค่ะเปรียบเปรย
ค่ะ
อ๋อโอเค
แล้วก็แล้วก็เออเหมือนเหมือนกับว่าบริจาคเพื่อสาธารณประโยชน์
ค่ะ
นะคะ
อืม
อืม
แล้วก็สุดท้าย
อืม
คือทิ้งลงเหว
อ่า
ทิ้งลง
แต่ไม่ได้แปลว่าทิ้งลงเหวจริงๆคือหมายถึงว่านำมาใช้ใช้จ่าย
ค่ะ อืม
อ๋อ
บ้าง
เอาการใช้
นี่เราไปอ่านนี่เราคงจะ
นะคะ
จ่าย
ศรีธนญชัยไปแล้วเนี่ย
เพราะว่าเงินที่เรามาใช้มันก็หมดไปเหมือนทิ้งลงเหวไงคะ
ค่ะ อืม
อ๋อ
ท่านก็เลยเปรียบเทียบ
ค่ะก็เลยแบ่งเป็น
นะคะ
อืม
สี่ก้อนให้คุณพ่อคุณแม่ให้ครอบครัว
ค่ะ
อาจจะยังไม่มีแต่
อืม
ใช่แต่ก็คืออาจจะให้ก็ได้ญาติ
ว่าให้ครอบครัว ญาติญาติใช่
อื
ค่ะ
ไหมคะอันที่สามคือ
ม
แล้วก็
ทำบุญ
ค่ะทำบุญแล้วก็
ค่ะ
มีการลงทุน
อ๋อในลงทุน
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยนะคะอันที่สี่ก็เป็นการเก็บออมเอาเอาไปใช้เอาไปใช้ใน
ใช่ค่ะ เอาไปใช้
เออ
เรื่องต่างๆอ๋อเออเป็น
ค่ะ
ค่ะ
สี่อย่าง
เออ
ค่ะ
เอาไปใช้บ้างนะ
ต้องไปใช้นะ จะไม่ไม่เหลือแล้วเนี่ย
ทีนี้ ต้องถามว่าแล้วเรื่องของการลงทุนเองจริงครูพี่แนนดูยุ่งมากดูแบบ
ค่ะ
อืมเอาเวลาที่ไหนอะคะ
งานเยอะมากเพราะว่าคอร์สต่างๆก็ออกแบบเองด้วยใช่ไหมคะ
เออ
ค่ะก็
เอาเวลาที่ไหนไปติดตาม
จริงๆแล้วก็มีหลายอย่างนะคะคือว่าปรึกษาเพื่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะคือเราเราเราตอนที่ไปเรียน เอ็ม บี เอ นั้นเราก็พอจะทราบว่าเพื่อนคนไหนเนี่ยที่ทำเรื่องเรื่อง banking
อ
อืม
เรื่องเรื่อง
ืม
finance หรือว่าไอ
อืม
บี หรือว่า investment อะไรเงี้ยเราก็
ค่ะ
อืม
จะปรึกษาเขาว่าเราจะเรียนรู้ในการลงทุนได้ยังไงบ้างแล้วก็มีการศึกษาด้วยอ่านหนังสือเพิ่มเติม
อืม ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆ แล้วก็จริงๆ คือพี่นายว่าลุยอะ
อืม
ค่ะ
ลองทำเองง่ายๆ ไม่เห็นมีอะไรเลย
ค่ะ
ค่ะ
คือ ถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้โลภอะไรมาก เราไม่ได้ต้องการแบบรวยมากให้เงินทำงานแทนเรา แล้วก็พันธบัตร
ค่ะ
อา
รัฐบาลอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือเราเราไม่ได้ต้องการให้มันขนาดนั้นแต่อันนี้ชัวร์
ค่ะ
อย่างเงี้ยเราก็
อา
ค่ะความเสี่ยงต่ำสุด
แต่เราจะเป็น ratio เราจะเป็น ratio เท่าไหร่
ค่ะอืมอืม
อืม
มีพันธบัตรรัฐบาล แล้
ค่ะ
อืม
วจะมีอยากจะชีวิตเร้าใจหน่อยนะคะแต่ว่าได้เรียนรู้
อา เราใจ ค่ะ
ค่ะ
อะไรเงี้ยก็คือมีหุ้นสามัญบ้าง หรือจะมีหุ้นกู้ได้สิทธิ์คืออะไร
อ๋อ
อืม
อ๋อ
นะคะหุ้นกู้เป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะ
เอออะไรเงี้ยเราก็ทดลองตราสารหนี้อะไรเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งพวกเงินเงินฝากประเภทต่างๆนะคะหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่า
อืม
แอล ที เอฟ อะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆแล้ว
ค่ะ
เราก็ดู Money Channel นี่ก็ช่วยได้นะคะ
อ๋อ
ถูกต้องที่สุดค่ะ
ขอบคุณค่ะ จริงที่สุดจริง
ค่ะ
แล้วจริงๆเราเราเริ่มจากอะไรก่อนนะคะ
ที่สุด เออเวลาก่อนที่จะ
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามาลงทุนจริงๆอะค่ะ
ก็ต้องต้องลองศึกษาก่อนว่า objective ในการลงทุนของเราเป็นยังไงค่ะ
อืม ค่ะ
คือถ้าถ้าเราต้องการออมไว้ระยะยาวมันก็จะเป็นแบบหนึ่งใช่ไหมคะหรือสำรองไว้ระยะสั้น
ค่ะ อืมอืม
ค่ะ
นี้เราต้องแบ่งสัดส่วนในพอร์ตของเราเองอะ
อืม
ว่าอันนี้เป็นเงินระยะยาว อันนี้เป็นระยะกลาง
ค่ะ
อันนี้เป็นระยะสั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเท่านี้แล้วเราต้องการความเสี่ยงเท่าไหร่
อืม
อืม
นะ weight
ก็ดูความเสี่ยงที่เราจะรับได้ด้วย
ใช่
ค่ะ
อันนี้ก็ objective weight กับความเสี่ยง
อืม
ค่ะ
พี่แนนว่านะเออแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
ทดลองหลาย ๆ แบบ แล้วก็ดูว่าเราจะเหมาะกับอะไร
ค่ะ
จะซื้อทองดีไหม ซื้อทองให้ตัวเองอันตรายไปฝากในธนาคารแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
หรือว่าจะซื้อเป็น
อืม
future ดีกว่าอะไรอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
เงี้ยค่ะจริง
อ๋อละ
ๆอัตราที่หาเงินได้กับอัตราในการออมพี่แนนจะบอกน้อง ๆ เสมอว่า มันบางทีคนเราไม่จำเป็นต้องได้เงินเดือนเยอะมาก ๆ เลยนะ
อืม
ค่ะ
แต่บางคนเนี่ยออมเงินได้เยอะมาก
อืมใช่
อืม
มันอยู่ที่วินัย
ค่ะ
ค่ะก็ออมก่อนก็รวยกว่านะคะ
นะอยู่ที่ mindset ถูกต้องค่ะคือปันสักนิดนึงเงินเก็บมาวันแรกเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
เราปันไปหรือถ้าคิดว่าตัวเองห้ามใจไม่ได้จริงๆไปซื้อ asset
อืม
หรือว่าสินทรัพย์อะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะจะเป็นทองจะเป็นบ้านหรืออะไรตามเท่าที่
ค่ะ
สตังค์เราพอจะ
คือเหมือนเอาเงินไปฝากไว้ตรงนั้นแหละอืม
ได้ ใช่ค่ะเป็น fix อะไรก็ได้ทำให้เราไม่สามารถถอนออกมาได้
ค่ะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลงออกมาเป็นเงินยากอย่างนั้น
ใช่แต่ง่ายๆเลยคือการบันทึกรายบัญชีรายจ่ายรายรับค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วพี่แนนเนี่ยทำมาเป็นสิบปีแล้ว
ค่ะ
อืม
นะคะบางบางคนบอกโหเธอทำไมเธอละเอียดละออมากเลยเนี่ยเธอขึ้นแท็กซี่แค่สี่สิบบาทเธอยังต้องลงอีกเหรอไปซื้อเซเว่นขนมปังกับน้ำน้ำดื่มเนี่ยยี่สิบห้าบาทเธอต้องลงก็ทำเป็นนิสัยแล้วเราไม่ได้คิด
นั่นน่ะสิ เออ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าเราจะงกหรือว่าอะไรนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีมันมีประโยชน์มากคืองี้
อ๋ออ๋อ
พอเราพอเราบันทึกค่าใช้จ่ายมาเนี่ยสมมติทำสักสิบปีเนี่ยเราจะเห็นแนวโน้มค่าใช้จ่ายเรา forecast ได้
อืม
อืม
ค่ะ
นะคะแล้วเราก็จะเห็น ratio ของค่าใช้จ่ายว่าอันไหนเราควรจะเท่าไหร่
อ่า
อันนี้มากไปน้อยไป
ค่ะ
อืม
เราเพิ่มลดได้ปีนี้เราเราซื้ออันนี้เยอะไปนะปีหน้าเราเอาใหม่ละเสื้อผ้าเนี่ยเราเราเยอะไปไหมเนี่ยเราเอามา
ค่ะ อ๋ออ๋อ ค่ะ
mix and match บ้างได้ไหม
อืม
คือมันมากพอที่จะมาเวียน
อืม
ค่ะ
ใช้ได้จนไม่รู้จะยังไงแล้วอ่ะ
ค่ะ
เออแล้วแล้วแล้วความฝันจริงๆเราคืออยากจะทำอะไร
อืม
แล้วก็คิดไว้ก่อนเลยว่าที่เราจะต้องต้องซื้อบ้านให้ได้ใน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ปีนี้สมมุตินะคะหรือซื้อรถอย่างเงี้
ค่ะ
อืม
ยเราก็จะจัดสรรเงินได้ถูกต้องนะคะ
อืม
อืม
แล้วอันนี้เนี่ยมันจะถึงขั้นว่าพอเรารู้รายรายรับตัวเองอยู่แล้วถูกไหมคะ
ค่ะ
รายจ่ายเราก็รู้แล้ว
อา
มันก็จะประมาณการไปเป็นแผนแบบ A
การ ลงทุนได้อืม
B C ใช่การลงทุนแล้วก็ดูว่าเราจะมีอิสรภาพทางการเงินได้เมื่อไหร่
อื
โอ้โฮ
คือคือหมายถึงว่า
ม
มันมีคำถามที่พี่แนนตั้งคำถามเสมอว่าหลายๆคนเนี่ยทำงานไปเนี่ย โดยไม่มีเป้าหมายแล้วก็คือเหมือนกับเราเนี่ย มันต้องเราเหมือนติดอยู่ในกรงอะไรสักอย่างหนึ่งคือจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นแล้วเราเมื่อไหร่ถึงจะพอพี่แนนว่าความรวยนี่อยู่ที่ความพอไง
ทำไปวันๆ อืม
ค่ะคือมันอยู่ที่ความพอใจของตัวเองแหละ
คือเรา ใช
นะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยบางคนมีร้อยล้านยังไม่รู้สึกว่ารวยเลย
่
อืม
ใช่เขาก็ความสุขอยู่ที่ตรงไหนไง
ค่ะ
ค่ะ
คืออันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
อืม ค่ะ
คือเราคำนวณได้ว่าเราจะเราจะต้องให้พ่อพ่อแม่ไปเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
นะคะค่าใช้จ่าย fixed expense ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตค่าประกันหรือค่ารักษาพยาบาลของคุณพ่อคุณแม่และตัวเราเนี่ย
อืม
ค่ะ
เป็นยังไงเราประมาณการได้หมด
อืม
ค่ะเนี่ยเราจะบอกว่าเราจะมีเงินเท่าไหร่ถึงจะพอและ
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากจุดนั้นไปเนี่ยเราจะมีความสุขจริงคือเรารู้สึกว่าเราพอ
อา
อืม
เราไม่ต้องไปหาเพิ่มแล้วเราก็สามารถนำเงินส่วนนี้ไปเป็นอะไรที่เราที่เราทำเพื่อสาธารณะ
ทำแล้วมีความสุขแล้วก็ทำบุญ
ทำแล้วมีความสุขได้
ต่อไปสำหรับที่จะเป็นประโยชน์กับคนอื่นต่อไปด้วย
ใช่
อืม
นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่คือหนึ่งมุมมองดีๆที่น่าเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านสามารถเอากลับไปทำตามได้เลยนะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคือไม่ต้องผู้ชม
อ๋อ
ค่ะ
คุณผู้ชมหรอกเราสองคนด้วยแหละ
หนูทำอยู่แล้วหนูจดอยู่ทุกวันนี
<laughs> พี่ไม่เป็นระเบียบเลย
่ กลับไปจดซะนะคะพี่ปอมคะอ่ะแต่วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะต้องขอบคุณครูพี่แนนเป็นอย่างมากเลยที่วันนี้สละเวลาดีมาร่วมพูดคุยกันแต่สัปดาห์หน้าครูพี่แนนยังอยู่ต่ออืม
ค่ะ พลาดไม่ได้ ใช่เพราะว่าหลายๆคนฟังดูจากนี้โอ้โหงานดูท่าจะยุ่งนะแล้วก็มีแบบเรื่องของนักลงนักเรียนมีสาขาทั้งสามสิบสี่สาขาแล้วการบริหารดูแลตัวเองล่ะไลฟ์สไตล์ตัวเองเป็นยังไงบ้างเพราะว่าดูจากสีหน้าแล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่าหน้าไม่เครียดเลยนะมีวิธีการยังไงนะคะ
ใช่ อ๋อ อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
สัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางด้านครูพี่แนนเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันพฤหัส
ใช่ค่ะ
มีหนังใช่ไหม
ใช่แล้วจะเป็นเรื่องอะไรนะต้องกลับมาติดตามสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Sham, sham, shabada bada.
Money Channel.